สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะคะ กับรายการ Novel Talk
Novel Talk
วันนี้นะคะ ก็เจอกับพี่
ปอยนั่นเองครับผม
แล้วก็ฟ้าใสนะคะตบมือหน่อย
ย่าอ่ะตบมือให้กันเอง
เราเคยเข้ารายการด้วยกันไหมเธอ
ก็
เมื่อนานมาแล้ว
อ่าเมื่อนานมาแล้วกันละครั้งหนึ่งนะคะ
เออเพราะว่า ใช่เพราะว่าพี่ปอยก็จะแบบถ้าพี่โบนัสหยุดพี่ปอยก็เข้าเออวับแวบวับแวบไปมา
วับแบมแบม อ่ะวับไปมานะครับผม
เออ โอเควันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวนิยายเหมือนเดิมนั่นเอง
yes
คือตอนนี้หน้าตาเราก็คือจะมีหน้ากากหน่อยเนาะเพื่อแบบรักษามาตรการโควิดนะคะ
นะฮะ
เพราะว่าตอนนี้คือเหตุการณ์รุนแรงรุนแรงมาก
มันสุดยอดจริงๆคุณ
อืมงั้นใครที่อยู่บ้านก็มาฟังรีวิวนิยายกันดีกว่า
อ่าไหนๆก็แบบไปเที่ยวทะเลนู่นนี่ไม่ได้ละอ่ะ
เออ เออ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวนิยายแปลนะคะ เป็นนิยายแปลจริงค่ะพี่ปอย
อืมยังไง
ชื่อเรื่องว่าระบบศัลยแพทย์ในยุคสิ้นโลก
เอียะ ระบบศัลยแพทย์ในยุคสิ้นโลก
เออ ไม่รู้ว่าศัลยแพทย์หรือศัลยแพทย์นะ ไม่แน่ใจว่าพูดผิดพูดถูก
อ่า
แต่ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะแบบโง่ไทย
อ่า เป็นแนวแบบไซไฟปะ
เออ ไซไฟคืออะไรเพื่อน
เป็นแบบแนววิทยาศาสตร์นู่นนี่อย่างงี้ปะ
เออ ตอนแรกอะเห็นชื่อเรื่องใช่ไหม
อืม
กูแบบวันสิ้นโลกมันต้องนั่งศัลยกรรมแล้วมันต้องเกิดอะไรสักหน่าสักอย่างแน่ๆเลย
เอาแบบเสริมนมอยู่แล้วก็เออสิ้นโลก
เออ แบบโลกแตกไอ้เหี้ยนมแตกอะไรอย่างเงี้ยมึง
อ่า โลกไม่แตกแต่นมแตก
เออ
อ่าต่อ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 
เออสรุปอ่านไปอ่านมาก็คือไม่เกี่ยวกับศัลยกรรม
อืม
มันศัลยะเออมันออกวิทยาศาสตร์พวกแบบ
อืมอืมอืม
แป้งปลอมแปลงอยู่ เหมือนแบบดัดแปลงดัดแปลงดัดแปลงพวกแบบวิทยาศาสตร์เก่าๆให้เป็นยุคใหม่
อ่า อืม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 
นึกออกไหม เออโอเคเรามาเริ่มเรื่องกันนะคะพระเอกนะคะชื่อว่ากู๊ดวินใช่กู๊ดวินอ่ะมันเริ่มต้นที่แบบ
ครับผม กูดวิน
ถ้าพูดถึงเรื่องเงินน่ะก็คือไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะว่าแบบแค่เดินจากใดบ้านก็คือแบบแบงค์พันรอแล้วดูหน้ามึงคือไม่เชื่อกูเลยอีปอย
อ่า <laughs>
แบงค์พันนะคะ
จริตคนรวยมากอ่าฮะอ่า
เออแบงค์พันนะคะร้องแต่บันไดบ้านแล้วนะคะแล้วก็มีเออคนใช้เออ
ไม่ต้องพูดเรื่องเงินกับฉันนะฮะ
เออก็คือบ้านกูอยู่คฤหาสน์อะไรอย่างนี้
อ่า
มันก็คือแบบถือว่าเป็นคนรวยใช้เงินเปลืองแต่ว่ามันกำพร้านะเธอ
อ้าวแล้วมีเงินได้เงินมาจากไหน
ย้อนแย้งไหม พ่อแม่นางอะเหมือนเป็นคนสำคัญในสมมติในนักเป็นนักวิทยาศาสตร์พ่อเป็นนักวิทยาศาสตร์แม่เป็นหมอที่ประจำอยู่ในโครงการวิทยาศาสตร์
อืม อ่าเก็ต
คบกันแล้วก็เหมือนไปทำทดลองการวิจัยบางอย่างแล้วก็เกิดอุบัติเหตุ
อืม อ่า
สุดวิสัยทำให้เสียชีวิตทั้งสอง
อ่า
เออแล้วด้วยความที่เป็นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็เลยทำประกันชีวิตนะคะเออขอโฆษณาเข้าหน่อยนะคะถ้าเดี๋ยวก็พูดถึงประกันชีวิตผู้สนับสนุนนะคะ
เออเออเออสำคัญอ่าอ่าอ่า
เออช่วงนี้ตีประกันชีวิตโควิดด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
ทำประกันชีวิตได้เว้ยพอตายอย่างเงี้ย
อ๋อมรดกทั้งหมด
10 ล้าน โอ้มึงใช้ยังไงก็ใช้ไม่หมดแล้วคืออยู่มหาวิทยาลัยเพื่อนๆก็จะเรียกว่าเสียกู้
ไอเช ด อืม
เพราะให้เพื่อนกู้
อื
เออให้เพื่อนกู้แต่ว่ามันนะไม่มีคนคบเลยนะ
มจ้ะ เพราะ
เพราะว่ามันอะ เรียนเก่งมันเรียนคณะแพทย์
รวย อืม
เออติดในมหาวิทยาลัยที่โด่งดังที่สุดในประเทศมันเลย
อืมอืมอืม
แต่ว่ามันนะเกเรไม่เข้าเรียนเลยแอลหญิง แอลหญิงว่าโคตรเหมือน
L L หญิงออก
เออ
เที่ยวหญิงอ่าเที่ยวหญิง
เออ อืมเที่ยวหญิงแบบไม่เรียนไม่อะไรทุกคนก็เลยแบบขี้เกียจคุยกับมันแหละขนาดแค่ไปสะกิดเฮ้ยมองหน้ากูตกใจ
อ่า <laughs> อ่า
เออขนาดแค่แบบมองหน้า มองหน้ากูทำไมอะไรอย่างเงี้ยมึงเออเกรี้ยวกราดไอ้เหี้ยเหมือนเมนไม่มาเลื่อนลมไม่ค่อยดีนะคะช่วงนี้
อ่า อ่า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  แล้วยังไงต่อวะ
เออแล้วทีนี้ มันอ่ะก็คิดว่าแบบ ใช้ชีวิตเสเพไป
อืมอืม
อะไรถึงใช้ชีวิตเสเพไปก็ดีกูคิดว่ามันจะกลับเป็นคนดีเปล่าไปล่องเรือดีกว่า
อืม
มึงนึกออกไหม
อารมณ์ประมาณแบบเที่ยวก็ไม่เที่ยวเที่ยวหญิงเอ้ยเรียนก็ไม่เรียนเที่ยวหญิงอีกอืม
เออ เออเที่ยวหญิงไปล่องเรือ
อืม
พอไปล่องเรือปุ๊บไอ้เหี้ยอยู่ดีปวดสมองไอ้เหี้ยมึงคนรวยชอบเป็นโรคร้ายมึงนึกออกไหม
เอาแบบโรคที่มันนิดนิดหน่อยหน่อยๆป่วยอ่า
ไม่มึงอันนี้รุนแรงเว้ยเป็นโรคเนื้องอกในสมอง
อ้าว แล้ว
แล้วแบบหมอบอกว่ามึงเป็นระยะสุดท้ายมึงเดี๋ยวมึงจะตายแล้วอีก60 วัน
อ่า
เออ
คุณอยู่ได้อีกเก้าแปดเจ็ด
อีสัตว์อันนั้นสั้นไปเพื่อนอันนั้นสั้นไป
หก <laughs> อ๋ออ๋ออ๋อ
มึงต้องใจเย็นนะแล้วทีนี้มันก็เลยเออถ้าไหนๆมันจะตายแล้วมันก็เลยขอไปในที่ที่พ่อแม่มันอะตายที่แบบไปงานวิจัยมันก็เลย
อืม
ต้องใช้เรือดำน้ำที่ผู้นำประเทศเรา โอเคไม่พูดดีกว่านะคะเดี๋ยวเสี่ยงเออ
ชื่อ
เออ
ซัดไป
เรือดำน้ำใช้เรือดำน้ำเนี่ยมึงคือภาพเขาเข้ามาในหัวกูช่วยด้วย เรือดำน้ำอ่ะมันเป็นเรือดำน้ำส่วนใหญ่ถ้าใครจะใช้อะมันต้องคนรวยเท่านั้นใช่ปะ
อืมอืมอืม
มันนะก็ซื้อที่นั่งมีทั้งเจ็ดที่นั่งมันก็ซื้อทั้งหมดที่นั่งเลยเวลาขึ้นเครื่องบินใช่ไหมมึงมันนั่งอยู่ที่เดียวแต่มันไม่ซื้อแค่ที่เดียวไงมันก็ซื้อทั้งแถวเลยเอ
อื ม อ่า
อใช
private zone นะคะอยาก่ได้ private zone
จากขนาดนี้มันก็ซื้อเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวเถอะเออสงสารเปิดว่าตัวนั่งรถเมล์เออ
<laughs> แล้วยังไงต่อ
แล้วทีเนี้ยมันก็เลยเออ จะเขาเรียกว่าอะไรเหมาเรือดำน้ำเพื่อไปดูที่ที่พ่อแม่มันตายเพราะว่ามันสงสัย
อะไรจะรวยขนาดนั้น
มึงแต่บางทีมันก็เวอร์แต่ก็แบบถ้ากูรวยขนาดนั้นกูจะตั้งเรือดำน้ำไปดูใต้ทะเลไหมวะ
อ่า
เออแต่มันแค่สงสัยว่าทำไมอะถ้าเราอยู่ในเรือดำน้ำแล้วทำไมแม่พ่อแม่ถึงตายมันมีอะไรที่ผิดปกติหรือเปล่าแล้วทีเนี้ยมันก็เลย
อืม
ดำน้ำไปแต่ระหว่างที่มันจะลงไปอะพี่ปอย
อืม
มันอะไปเจอเพื่อนอีกสามคนที่มันแบบอีกคนนึงเป็นผู้หญิงที่ดูห้าวอีกคนนึงก็กล้ามใหญ่แบบ จอมพลังอะอีกคนนึงก็คือแบบติดมือถืออะ
อ่าอ่าอ่าเก็ตเก็ต อ่า
ไปที่ไหนก็คือสวัสดีค่ะโค้ชโซเชียลเออจะอัปเดตตลอดเวลามันอะก็เลย
อ่า ที่ใต้น้ำน่ะนะ
ขอขึ้นมาบนเรือด้วยแต่ว่าไอเนี้ยมันเหมาจ่ายด้วยความที่เป็นหัวนักธุรกิจมันก็เลยบอกว่าหารกับกูสิ
อืมอืม
หารตังค่าที่กับกูสิอะมันก็ยอมหารมันก็เออโอเคสรุปก็ดำลงไป
อืม อืม
พอลงไปปุ๊บไปเจอกับก้อนหินที่แกะสลักปริศนาอยู่ใต้ท้องน้ำค่ะ
อ่า
เออแล้วทีนี้มันก็จ้องมองแล้วมันเป็นรูปมนุษย์อะโคตรหล่อเลยอะเวลาอ่านมันเป็นรูปมนุษย์แล้วมีดวงตาที่แบบมีลาวาไหลออกมาจากดวงตาเป็นลาวา
อารมณ์ประมาณร้องไห้แล้วเป็นลาวา
เออแล้วลาวานั้นค่อยๆเป็นเลือดอะ
ไอ้
เอ ยแล้วกูว่าเอาแล้วนายกูจะต้องเจอเรื่องผีกูวันกูคิดแต่เรื่องผีแล้วทุกวันเนี้ย
ย เออเออเออ
ไม่ใช่ แล้วอยู่ดีๆไอ้ลาวาที่มันจ้องตายอยู่ตรงนั้นมันเหมือนแบบสื่ออะไรได้บางอย่างพี่ปอยมันก็พุ่งเข้ามาหาไอ้ผู้ชายคนนี้กูว่าเออมึงผีเข้า
แล้ว
สรุปไม่ใช่ผีเข้า มันอะ ก็ตัดภาพไป
อ่ะ
ทุกอย่างแล้วอยู่ดีๆเลยนะมันก็ไปชนกับอะไรสักอย่างทุกคนก็ชุลมุนวุ่นวายมึง
อ๋ออ่ะอ่ะอ่ะ
แต่มันก็คือเหมือนโลกหยุดหมุนมันก็อยู่อย่างนี้ใช่ไหมแล้วมันก็อยู่กับตัวเองเว้ยสรุป อยู่ดีๆก็คือมีเสียงอะไรบางอย่างหรือที่ก็เรียกเหมือนนิยายทั่วไปว่ารู้ไหม
อืม สิงสวรรค์เนี่ยเหรอ แม่ซื้ออะ
ไม่ใช่ไอ้
เอาแม่ซื้อ
มึงอยู่คนเดียวเยอะไป
<laughs>
โฮโลแกรม
อ๋อ
เออเพื่อนโอเคนะที่มันเป็นระบบ
กูไสยศาสตร์เยอะ
ใช่ทีเนี้ยมันก็จะมีภารกิจต่างๆมีผ่าซอมมีเลิกภารกิจยากที่สุดคือผ่าซอมบี้แต่ว่าตอนต่อไปอะต้องมีซอมบี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็คือในโฮโลแกรมเนี่ย
ได้ทำภารกิจ
หลังจาก อ๋อเข้ามาดาดเลย
มีภารกิจให้ทำเพื่อแลกกับชีวิต นึกออกไหมเพราะแรกมันมีเวลาแค่60
ไอเชดเอ้ยน่าสนใจว่ะ
วันใช่ไหมเออ
อืมอืม
แล้วทีเนี้ย มันบอกว่าถ้าอยากต่อเวลาชีวิตก็ต้องทำภารกิจยิ่งภารกิจยิ่งยากก็จะได้ต่อชีวิตยิ่งยาวนาน
อุ้ยเหมือนหนังเรื่องหนึ่งที่แบบว่า ต้องซื้อเอาเวลามาแทนเงินอะ เรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
เออ ใช่เออแต่ว่าอันนี้คือแบบใช้เป็นภารกิจแทนเว้ยมันก็เลยเออมันก็เป็นแบบ
อืม
ช้อยที่ดีอะถ้าแต่พี่ปอยกลัวตายไหม
อืมอืม ฉันฉันไม่ได้กลัวเพราะว่าไม่ได้แบบไม่ได้ห่วงอะไร
อ๋อ <laughs> ก็คือถ้าสมมติว่ารู้ว่าเดี๋ยวอีก3 วันจะตายอะจะไปไหนอยากไปไหนที่สุด อยากทำอะไร
ก็คงจะ กอด พ่อแม่หรือว่าแบบคนที่รักอะไรเงี้ยแบบสั่งเสียให้มันจบจบไป
เออใช่ไหม เออมันก็แต่ชีวิตมันคือไม่เหลือใครมันก็เลยจะอยากเที่ยวรอบโลก
อืมอืม
แต่สุดท้ายมีข้ออย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนมนุษย์เราเนาะเราก็อยากจะอยู่ต่อไปเรื่อยๆนั่นแหละเพราะเรามีตังค์อะมึงถ้ากูจนกูก็อยากตายแหละแต่นี่กูมีตังค์ฮัลโหลให้เวลากูใช้เงินหน่อย
อ่าอ่าอ่า
นึกออกไหมเออสรุปมันก็เลยยอมทำภารกิจแต่ว่าที่ฟ้าสงสัยก็คือมีภารกิจที่ต้องผ่าศพซอมบี้ด้วยเธอ
อื
เออ
มอุ๊ย เดี๋ยวแล้วนอกจากซอมบี้แล้วมันจะมีอะไรต่ออีกวะ
ก็จะมีให้ไปผ่าศพคน แล้วมันเหมือนเคยดูซีรีส์เกาหลีไหมที่มันมีพระเอกมันเป็นแพทย์อะแล้วเวลามองเรามองล่าง
ไอเชฟ
มันจะรักษาคนใช่ไหมแล้วเวลามองล่างมันจะเห็นสแกนภาพข้างในหมดเลยอะ
อืม อ๋อในหัวก็มีโฮโลแกรมเหมือนกันในนั้นอ๋ออ่าอ่าอ่า
ใช่เออมันเป็นภาพอย่างนั้นเลยคือมันเป็นหมอที่เก่งมากแล้วก็รวยมากแล้วก็หล่อมากคือไม่มีอะไร perfect ไปกว่านี้แล้วชีวิตนี้อะมึงเออนั่นแหละค่ะก็คือ
เออเออเออ อุ้ยอุ้ยอยากรู้
เออก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนละกัน แล้วถ้าใครอยากรู้ก็ต้องไปติดตามดูต่อนะคะ ตอนนี้เขาแปลไปได้95ตอนแล้วนะ
อือหือ
ใช่ แล้วเป็นเรื่องอันเนี้ยที่ฟ้าอ่านมาคือแค่5-6ตอนนะ แล้วมีแต่เนื้อทั้งนั้นเลย
เออ
ก็เลยอยากให้แบบทุกคนต้องติดตามเรื่องนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว เปิดขายเก้าเอ้ยเปิดให้อ่าน90กว่าตอนแต่ยอดรีวิวขึ้นไป4.2แล้วนะ
อืม ใช่ไหมเออ
เออมีคนเข้ามาอ่านเยอะมาก
เห็นไหมแปลว่าแบบมันเลิศ
เออ
เออ
โอเคก็ฝากนิยายเรื่อง
ระบบศัลยแพทย์ในยุคสิ้นโลกค่ะ
นะครับผ
ขอบ
ม
โอเคค่ะงั้นก็ฝากติดตามพวกเราคลิปหน้าด้วยนะคะว่าพวกเราจะเอานิยายเรื่องไหนนะคะเข้ามารีวิวสำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะพบกันใหม่กับรายการ
Yes Novel Talk
สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผม
บ๊ายบาย